ผมหมุนไปแล้วเมื่อกี้เกลือ
เป็นไง เกลือเหรอ
เกลือยับยับแต่ว่าได้
มีสี่ดาวอะไรออกมามั่งไหม
ฟารุซานซีหกแล้ว
มี ฟารุซานสามตัว
อ่ะ มาดู
ชมบลูสกู
ดูก่อน ขอแค่ฟารูซายเดียวก็สี่หกแล้วเนี่ย เช็คการันตีก่อน โอเค มา
นะมีกี่หน้า
สิบสิบสาม
ก็อีกสิบโลก็ออกแล้วโอ้ยสุดเลยต้องคิดเยอะ
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
อ่ะเอานี่เหรอ
แก้ขัดก่อน เออ
เท่าไหร่อันนี้ไม่กี่โลสิบสาม
อันนี้ไม่มีอะไรเลย
ก็ได้พักแล้วมาใช้เพชรอ่ะ
ไม่สีเม็ดฟ้า ไม่แจกฟรีเฉย
อ๋อเป็นฟ้าสิบอันเหรอ
โอ้เม็ดฟ้าแจกฟรี
ที่บอกอายุกี่เก็บมาจนครบสิบอัน
เก็บครบสิบอันแล้ว มา เอาจริงนะพี่มี
อาวุธของเซียนดีวะ
พี่ไม่เคยกดพี่ไม่เคยกดตู้สลับเลยนะจริง
อะไรก็ได้อ่ะลองดู
อะไรก็ได้มา
อีกสิบโลก็ออกแล้วไป
ไป
อ่าไม่ออกสคริปต์เลย
ขอกำหมิงก็ได้หรือฟารุซานอ่ะ
ถ้าได้กาหมิงนี่ดีตัวตัวเล่นสนุกมากกาหมิงอ่ะ
ตัวสนุกอีแบบอย่างอย่างมันอ่ะเอียนติ
や、
นี่ไงมาแล้ว
เอียนติ
ครับ
ガキ町の表紙だ。
เฮ้ยเปิดกระชาต้องมี
俺のことは
เฮ้ยมีเสียง
เสียงด้วยมี
ガミンと呼んでくれ。
เหรอ
เสียงดิ
โอ้ยก็ปตาเร็วโอ้ยรีพอร์ต
เฮ้ยเกมดีเฮ้ยอันนี้ต้องลุ้นแล้วจะออกไหม
ออกไปหยิบแล้วออกหยิบไปออกก็ไปแอกแล้ว
ออก ออกแต่ว่ามันแปลก
แปลกๆใช่แปลกๆใช้คำนี้เลย
ๆอืม
ขอกำหมิงซีหนึ่งมาซีหนึ่ง
น้องหยอยบู
どうした？
ออกเลย
この姿を初めて目にして。
ได้แล้วเนี่ย อีกตัวหนึ่ง
ไม่แถม
แถมเฮ้ยขอกำหมิงหน่อยดิอยากได้ซีหนึ่งอ่ะก็ไหนๆก็มาแล้วก็ลัคกี้แล้ว
อยากได้จะได้ต่ออยากได้ต่อไหมล่ะเดี๋ยวจะหมุนอาวุธด้วยเออว่าลืม
ได้งับ
เออไปว่าคุณยูกิอยากได้อาวุธด้วยนี่หว่า
เดี๋ยวดูสภาพอาวุธมาก่อนอะไรก็ได้เอากะเอาตะเกียบมาก็ได้เออได้หมดตะเกียบ
ไม่แต่ ไม่ไม่แต่แต่แต่อาวุธในนั้นดีหมดอันอันนี้ไม่ต้องกลัวอาวุธในนั้นดีหมดเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนอีเวนต์ครั้งหน้ามันก็แจกกัมหมิงซีหนึ่งเลยเนี่ยกัมหมิงเล่นซีอะไรคุ้มสุดกัมหมิง
สี่หก
C หกเลยเหรอ
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นดีสุดก็ ซี หก
ไอ C หกมี C หนึ่ง C สอง C สาม C สี่ C ห้า C หก โอ้โห
ว่าวักแหว่ง
โอ้โห เฮ้ยดีจริงนะ
จริงๆ C ที่ดีที่สุดคือ ซี สี่ C ที่ดีไม่ต้องพูดหมายว่า C ที่ดีคือ ซี สี่ C ที่ดีที่สุดคือ ซี หก เพราะ ซี หก ความสามารถมันบวกวูดเยอะมาก
ของใคร
กำ
นะ
ซี สี่ กำหมิง
ซี สี่ อ่ะช่วยให้ฟื้นฟูพลังงานส่วน ซี หก อ่ะเพิ่ม damage กับอัตราคิ ซึ่งถือว่าดีทั้งคู่แต่อาวุธก่อน
เอาผมคิดเท่าไหร่นะคิดว่าหกสิบป่ะหกสิบอะ
เอออาวุธทนตีไปเก้าสิบ
จะเสี่ยงดีไหมมีตัวไหนที่ใส่อย่างอื่นได้ไหมเนี่ยอาวุธให้เจ้าคนเนี้ย
หมายถึงอะไรอ่ะ
ให้สื่อเวทอะให้ซินซินเหยียนอะ
หรือเวทพลังโจมตี
โอ้โรสนี่ก็ใส่ไม่ได้เลยเดี๋ยวโรสอะ
ไม่ได้ไม่นางไม่ใช่ damage
เอาไม่ใช่ damage
นางเอามาเล่นสนุกสนุก จะใส่แซก จะใส่แซกแก้ขัดก็ได้นะ
อ่าเดี๋ยวลองลองเปิดสักนี่ก็พอแล้วเอาเก็บเดี๋ยวได้ฟารุซานสี่หกขอแค่อย่างเดียวเลยฟารุซานหน่อยเออ
เอา ทางนี้ได้ไปละ
อืม ขอกำหมิงก็ได้กำหมิงหรือฟารุซานก็ได้ อืม
โนเอลมานี่ฮานะ
<laughs> เฮ้ยอย่าพูดดิ
ไอ้ฟารุซานมาแล้วครบแล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเล่นเล่นอีกยี่สิบโลไป แต่คลิปจะสั้นนะไม่สุ่มต่อคลิปสั้น
อืม
วัตพักสุ่มจริง
คลิปยาวไปเลยเออ
ได้ไงเปิดหมดไปเลย ตู้ถาวรนะวงเล็บ
ปิดตู้เว้ย
<laughs>
โนเอลเต็มแล้วให้มาทำไมอ่ะ
โอ้ยอย่าพูดอย่าพูดโนเอลเดี๋ยวมาเยอะ
คนพูดเมื่อกี้นั่งอยู่นี่เนี่ย
เก็บไปก่อน
เออ
<laughs>
เออ
เออ
กองทัพโนเอลเดี๋ยวมันจะมา
ไอ้ยังมันหัว
ทับมาเยอะเกิน โอ้อยากได้กำหมิงอีกขอกำหมิงไม่พอใจขอกำหมิงสีหนึ่งขอสีหนึ่งสีหนึ่ง
วัตฟักกามิง
เอาฟักทองออกก่อน มันมันก็ดีใจนะที่ได้สี่ดาวสองตัว แต่ แต่ตัวนั้นมัน มันคือโนเอลไง
โอเคเลิกมาดูที่อาวุธกันดีกว่ามา มีประวัติอะไรไหม
บอแบ
อะไรกันอะ หรือจะไม่เปิดดีอาวุธอ่ะเออ
อาวุธอะไม่ได้ must have เตือนไว้ก่อนอืมถ้าไม่ได้อวยอะไม่แนะนำให้เปิดแต่เพราะคือ skill วุธอะมันดีอันนี้ก็พูดเลยว่ามันดี
อ่ะก็ลองดูลองดูอ่ะไม่ว่าเล่นอ่ะเออมาทำ
ไอ้นี่ไม่ดี
มามาทำไมหอกดีหอก
วรภาคไอ้นี่ไม่ดี
หอกลิทิก
ไม่ดีตั้งแต่แรกแล้ว
ลิทิกอะเป็นหอกไม่ดีมึงมาไง
มาทำไมครับผมนิกอะ
แต่สะแต่แต่สามสามม่วงนี่ถือว่าคุ้มนะแต่ไม่คุ้มกับแซกแซกซอสไม่คุ้ม
ผม
อันนี้จัดว่ายับอันนี้จัดว่าดี
ดี
แต่ออกน้อยไปหน่อยผมว่าโลหน้าทองออกชัวร์ว่ะอันเนี้ยต้องดูว่าเราได้สี่ดาวอะไร
โอเคไลเนเต้ยังรับได้อยู่
เพราะว่าผมน่าจะพูดผิดผมหมายถึงอาวุธ
เฮ้ยรอบนี้ค่าโชว์จะต้องได้แล้วขออะไรก็ได้สองอย่างนี้มีประโยชน์เลยก็ได้สองอย่างนี้มีประโยชน์อยู่แล้วเออ
ผมว่าผม มีมีประโยชน์ทั้งคู่มีประโยชน์ทั้งคู่
ขอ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 เอออาวุธอาวุธอาวุธตัวใหม่เออ
ในในกรณีคุณยูกิอ่ะมีทั้ง
ได้ไหม อันนี้ออกยังอันนี้ออกยัง
ยัง
อาชีพพูดก่อนเลยอะ
ยัง ออกออกทองแล้วคืออันเนี้ยคุณยูกิอะโชคดีอย่างหนึ่งถ้าได้ทองอ่ะไม่ว่าสองอันเนี้ยอันไหนอันไหนอ่ะคุณยูกิได้ใช้ทั้งคู่ผมกล้ามัน
ออกไว้ โอ้โหใจชี้อย่าพึ่ง
เฮ้ยละ ลางดีเอ้ยเจ็บเดี๋ยวเดี๋ยวบอกหยุดหยุดหยุด
อัวสุดท้ายลึก
บอกว่าลางดีใช่ไหม
อันนี้ลึกแล้วอันนี้ออก เออ
แม่งออกสมุดแซกมา
โอ้ตะเกียง
ในด่า
ตะเกียงเออ
เอาใหม่ไหม
อย่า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 ต่ออย่าต่อไอ้แค่เนี้ย
ในด่า
ก็คุ้มแล้วต้องพูดงี้แค่นี้ก็คุ้มแล้ว
ของดีอยู่ มันออกไวปะกิโลอ่ะ
ไม่รู้
ก็ไม่ไม่น่าไวนะพี่ว่า
ไม่รู้เพราะว่าคุณยูกิเอออันนี้คุณยูกิอยู่กัน
ไม่ได้สุ่มนานเกินหกเดือน
ใช่ไง
คุณยูกิอันนี้ต้องถามจะไปต่อหรือหยุดเพราะว่าคุณยูกิได้คุ้ม
เพราะตัวเนี้ยอะไรก็ได้เออ
ใช่เพราะว่าคุณยูกิได้คุ้มแล้ว
ไปต่อดิรออะไรครับผมเออ
ไปต่อว่าต้องฟัก โถหมด all in
ก็โอ้โหไอ้เหี้ยสมุดแซกลาง ดีลางดี
X bet
เฮ้ย
X bet เว็บพนัน
เฮ้ยแต่ถ้าคุณยูกิได้แซกซอสนี่ก็ดีเหมือนกันนะ
โอ้ แล้ว
What the fuck กูก็ดวงได้ละกูชิบหายเลย
กูหมาย กูกูหมายถึงซอสเล็กไม่ใช่ซอสใหญ่
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยมึนหัว
ได้ไปเลยให้หมดเลยเออ
เออ
ยี่สิบต่อไปสามสิบ
โอ้ย มึนหัวไอ้เหี้ย
สามสิบ
สี่สิบ
ออกเหอะออกเร็วเหอะออกเร็วมึงมาไง
ไม่ไม่เพิ่งสามสิบเพิ่งสามสิบ
เออ
มึงมาไง
อันเนี้ยสี่สิบ พี่ว่าอันนี้น่าจะยับหมาวะจริง
อย่า อย่าเรียกว่ายับหมา
เพราะว่าเลเซอร์มันออกมาแปลกๆแล้ว
ขอร้อง อย่า ขอร้อง ถ้าคุณยูกิได้นี่ให้นายด่าแล้ว คุณยูกิต้องได้ไอ้เหี้ยนี่ให้เจ้ายน
อ่า
ยนพ่องพูดผิด
เราโยนผิดเกมชิชิบหายแล้วดวงดวงชิบหายไปเลย
เฮ้ย
มาแล้ว
หกสิบไม่ออกว่ะหกสิบไม่ออกว่ะ
ขอแซ็กซอส แซ็กซอสพ่องมึงยาว
ขอสองอันนี้
แซ็ก
เจ็ดสิบ
อันนี้ต้องมาแล้วนี่ต้องมา นี่คือยอมหมดตัวเลยนะ เออ
มาแล้ว มาแล้ว กูไม่ขอแซ็กซอสยาว
ชิบหายแล้ว
กูไม่ขอแซ็กซอสยาว กูไม่ขอแซ็กซอสยาว
โอ้โห
กูไม่ขอ
อือหือโอ้โห
โอ้ยแซ็ก
เอ้ย มาแล้ว
ธนู
โอเค ลัคกี้แล้ว เออหมดแล้ว
คุ้มหมด คุ้มหมดจังหวะเนี้ย
มาอีกอันหนึ่งมาอีกมาอีก
ไม่มาละ
ไม่มาแล้วหมดแล้ว
ไม่เบิ้ล ไม่ แต่ถึงบอกว่าไม่เบิ้ล ไอเนี่ย คุ้ม
อืมตัวเนี้ยคุ้ม
คุ้ม คุ้มทุนแล้วคุณยูกิเอ้ย
ขอบคุณมากที่ให้กำลังใจ
แลกอีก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 
เตะเว้ย
พอแล้วเออ
รอโลตู้ตู้ตู้ตัวละครให้หมดไปเลยเออแบบติดติดคาคาตู้ไว้สิบโลคาตู้อะไรก็ได้
เอ๊ะแต่พี่ยังไม่เคยคิดเกี่ยวกับเรื่องนาฮิดาซีหนึ่งเลย ขอไปดูสภาพเลยนาฮิดาซีหนึ่งเป็นไง
ซีหนึ่งดีซีหนึ่งซีสองดีหมดไนท์อะ
ซีแต่ซีแต่
ซีสองก็เก่ง
ซี สอง จะเหมาะกับคุณยูกิมากกว่า
ใช่ซีสองโคตรเก่งอ่ะ
ซี สอง อะทำให้ อ่า พวกมะเฟืองอะมี damage ที่แรงขึ้นซึ่งเหมาะกับไอ
อ่ะสิบโลยูกิ
เจนเว้ย
คาตู้ไปเลยเชื่อพี่
อมิเรียงอะ
อย่าง
พี่สามชิรอกับพี่
มามา
ไม่รู้ว่าผม
ใจลองตู้ไหนด้วยเจ้ากาลิ
ไป อะไรก็ได้อะไรก็ได้แล้วแต่เลยแล้วแต่เลยนาฮิดะก็ได้เพราะนาฮิดะก็ดีนาฮิดะโกง
เดี๋ยวผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอออกไปโลก เคลียร์ quest โลกผมก่อน ผมน็อกสลบทั้งวันเลยวันนี้
อ่า
อืม quest ไหน
อ่ามามาเดี๋ยวพี่อ่ะ
quest ในเรื่องเหรอนะ
ตู้นี้มาเลยก็ได้มา
อะ หมายถึงอะไรคุณโจ้
ขอกำหมิงขอกำหมิงหน่อยกำหมิง
ไอในเรื่องอะนะ
ไม่หมายถึงตัวผมเนี่ยสลบทั้งวันเลย
ขอกำหมิง
นั่นหมายถึงว่าเนื้อเรื่องอ่ะเอ้ยไอเห็นบอกเคลียร์ quest เคลียร์อะไร
เคลียร์ quest ประจำวันอย่างเดียว
โอเค
อ๋อไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องด้วย
โอเค โนเอลไม่
เนื้อเรื่องผมไม่ไหว โอ้ คุณโจ้วันนี้ไอ้รูปที่ผมส่งให้คุณยูกิไปอะ สภาพผมแบบนั้นแหละ
<laughs>
วันนี้โนเอลเรียบร้อยแล้ว
นอนติดเตียงเลย
เออ
นอนติดเตียงเลยอะ
วันนี้ขอปิด
แล้วตอนนี้ไม่ใช่บอก
เฮ้ยกี่เอามาใช้ดิ
ท้ายดีๆไปเลยแล้วกัน เออ